สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับ ท่านที่ติดตามช่อง Thai Elephant Camp นะครับ ก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ขอให้ท่านจงแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยนะครับ จากโรคโควิดนะครับ ขอให้อยู่ดีมีความสุขนะครับ ขอให้การงานรุ่งเรือง ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม ยังไงก็ขอให้ท่านและครอบครัวนะครับ มีแต่ความสุขตลอดทั้งปีนี้นะครับผม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นี่ครับพลายออสกับขุนศึกนะครับ วันนี้ก็มาให้พรนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Thai Elephant Camp ของเรานะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ในในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกสิบสี่นะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ การงานรุ่งเรืองนะครับ ห่างไกลจากโรคโควิดนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม โชคดีนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับผม ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ เดินทางปลอดภัยครับท่านที่เดินทางนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับพลายออสกับน้องคุณศึกนะครับ มาให้ความสุขกับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ก็ขอให้มีความสุขนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ นี่นะครับ กินหญ้าครับผม ก็ขอให้มีความสุขนะครับผม ห่างไกลจากโรคโควิดด้วยนะครับ ขอให้การงานราบรื่นนะครับผม คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมหวังด้วยนะครับ ทุกๆคนนะครับที่ชมช่อง Thai Elephant ของเรานะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ